เออเรา
สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะแขนสามส่วนนะคะ ลายที่แม่ค้าใส่คือลายไทยกระหนกนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คือด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังคุณลูกค้า เราสามารถใส่กับกางเกงก็ได้นะคะ หรือใส่กับผ้าถุงก็ได้คุณลูกค้า คุณแม่เจ้าบ่าวคุณแม่เจ้าสาวนะคะ คุณพี่ป้าน้าอานะคะ ร่วมงานนะคะ เชิญได้เลยนะคะ เสื้อนะคะ สีชมพูกลีบบัวค่ะจัดพร้อมผ้าถุงแบบนี้นะคะ
เที่ยวญาติโยม
จัดพร้อมผ้าถุงแบบนี้นะคะ เสื้อตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ นะคะ ไซส์สามสิบแปดจนถึงสี่สิบหก หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ไซส์สี่สิบแปด ห้าสิบนะคะ ราคาตัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ แบบนี้
ก็คือให้ภาพเรา
นะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้า
จริงๆหลวงพี่ก็เปิดไปเลย
นะคะแบบนี้นะคะ
เอาเฟซแบบอวตารก็มีอยู่แล้ว
สอบถามสีเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าบางทีสีแม่ค้าอาจจะหมดไปบ้างแล้วนะคะ
แนะนำ
สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้านี่นะคะ ใส่พร้อมผ้าถุงแบบนี้เป็นชุดก็ได้นะคะ หรือซื้อแต่เสื้ออย่างเดียวก็ได้นะคะ เสื้ออย่างเดียว หนึ่งพันสามร้อย บาท ถ้าจัดเข้าชุดแบบนี้แม่ค้าจัดให้ชุดละ อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า สมมตินะคะ เราซื้อเสื้อแล้วเนาะอยากได้เสื้อผู้ชายนะคะ คุณพ่อเสื้อให้ซื้อให้คุณพ่อด้วยนะคะ ก็เชิญได้เลยนะคะ เสื้อคุณพ่อก็อาจจะจัดเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ จัดแบบนี้ก็ได้นะคะ สีเข้มหน่อยก็ได้ค่ะ หรือนะคะ หรือจะไม่เอาสีสีชมพูเข้มคุณผู้ชายเดี๋ยวเขาจะหล่อเกินคุณพัญญานะคะ เอาสีอ่อนหน่อยก็ได้นะคะ ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากให้แม่ค้าจัดเข้าชุดให้ก็เชิญได้เลยนะคะ เสื้อผู้ชายตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ มีกางเกงผู้ชายด้วยนะคะ เป็นกางเกงสแล็กผู้ชายนะคะ ตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยลูกค้า ถ้าเสื้อคุณผู้ชายก็ วัดไซส์กางเกงมานะคะ เสื้อผู้ชายก็จะเป็น S M L X L นะคะ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะนะแจ้งได้เลยนะจ๊ะแบบนี้เลย อันนี้สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูกลีบบัวค่ะ หรือเราสามารถใส่กับผ้าถุงซิปหลังได้นะคะ เสื้อนะคะ ถ้าเป็นผ้าถุงป้ายผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าซื้อ ถ้าเป็นผ้าถุงซิปหลังผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทคุณลูกค้า ราคานี้เป็นราคาส่งแล้วนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่ค่ะ เป็นสีชมพูกลีบบัวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีผ้าถุงเข้าชุดแบบนี้นะคะ ถ้าซื้อผ้าถุงซิปหลังนะคะผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ผ้าถุงซิปหลังของเราก็จะเป็นผ้าถุงงานสั่งตัดนะคะเนี่ยค่ะ เวลาเราใส่ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เสื้อพอดีผ้าถุงก็พอดีนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปแบบโอ้ยเสื้อพอดีผ้าถุงนี้เนาะอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าหุ่นของเราคือผิดจาก pattern หมายถึงว่าหุ่นของเราไม่ได้ตรง pattern เขานะคะแม่ค้าเขาแก้ให้นะคะ คุณลูกค้าแก้ให้ค่ะ แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยนะคะ คุณลูกค้าราคาตามนี้เลยเนี่ยค่ะ อันนี้แม่ค้าดึงไซส์สามสิบสองมาข้างในเป็นกางเกงยีนอีกตัวหนึ่งนะคะนะคะเวลาเราใส่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือซิปหลัง อ่ะนี่เรียบร้อยเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าอาสีชมพูกลีบบัว อันนี้คือซิปหลังนะคะ ผ้าถุงก็ หนึ่งพันสามร้อย บาท มีไซส์ตั้งแต่ สามสิบ จนถึงไซส์ สามสิบแปด มีตั้งแต่ไซส์ สามสิบ จนถึงไซส์ สามสิบแปด ถ้าไซส์ สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบ สั่งได้นะคะ คุณลูกค้าผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ผืน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วแต่ไซส์คุณลูกค้าจ๋าผ้าถุงก็สั่งตัดได้นะคะ สั่งตัดได้ แต่ว่าต้องให้เวลาแม่ค้าบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าตัดวันนี้ได้พรุ่งนี้นะคะ ถ้าเป็นงานสั่งตัดอาจจะต้องรอนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้า เสื้อ หนึ่งพันสามร้อย บาท ผ้าถุง หนึ่งพันสามร้อย บาท คุณลูกค้าจ๋าชุดนี้ สองพันหกร้อย บาท เรียบหรูดูแพงเลย ใช่ไหมคะ เรียบหรูดูแพงเลย แต่งหน้านิดนึงทำผมนิดนึงคือหรูแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเสื้อเราสามารถแยกชิ้นใส่กับตัวอื่นได้ ใส่กับชิ้นอื่นได้ ผ้าถุงเราสามารถแยกชิ้นใส่กับตัวอื่นได้ ซื้อครั้งเดียวใส่ได้หลายๆงานคุ้มมากกว่านะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ